กับคณะศรัทธา ญาติโยม ที่ได้ร่วมกันกับ ร้านอาหารบ้านอาหารไทย
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของคุณแนนนะ ได้ร่วมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บำเพ็ญกิจกรรมอันดีงาม
อะระหะโตสัมมาสัม
คือการทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายสังฆทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ณ วัดตรีทศเทพวันนี้
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก่อนที่พระสงฆ์จะกล่าวอนุโมทนาเป็นภาษาบาลี
อิมานิมะยังภันเต
อาตมาภาพก็ขอใช้เวลาสักเล็กน้อยในเบื้องต้น
ภัตตานิ
เพื่อกล่าวสัมโมทนียกถา
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ปรารภธรรมะ เล็กๆน้อยๆเป็นข้อคิดสะกิดใจ
โอโณชยามะ
ให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาตาม
สาธุโนภันเต
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
โท
ชีวิตร่างกายของเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้นั้น
อิมานิ ภัตตานิ
เกิดมาร่วมโลกเดียวกันแต่มีความต่างกัน
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ
ต่างชีวิต ต่างจิตต่างใจ
อัมหากัง
ต่างที่ไปต่างที่มา
ทีฆะรัตตัง
ต่าง สถานะความเป็นอยู่
หิตายะ
ต่างครอบครัวต่างชาติต่างศาสนา
สุขายะ
แต่เราก็อยู่ร่วมกัน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ในโลกใบนี้ ตามอายุไขของแต่ละคน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เกิดมาแล้วก็ตายไป
ขอน้อมถวาย
พบแล้วก็พรากจากแล้วก็เจอกันอีก
ภัตตาหาร
ตามกาลเวลา
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ตามกรรมที่เราได้กระทำกันมา ในทางพระพุทธศาสนานั้นเรียกว่าวัฏฏสงสาร
แด่พระภิกษุสงฆ์
หรือสังสารวัฏ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ซึ่งเป็นระบบของการเวียนว่ายตายเกิด
โปรดรับ
ของชีวิตเรา
ภัตตาหาร
ตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สิ่งสำคัญที่เราเกิดมานั้น
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็คือสาระในชีวิตในร่างกายของเรา
เพื่อประโยชน์
ในทางพระพุทธศาสนานั้นสอนว่าชีวิตร่างกายของเราที่เราได้เกิดมาบนโลกนี้นั้น
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นสิ่งที่น้อยนิด มีชีวิตที่ไม่ยืนยาว
มีมารดาบิดา
ท่านเปรียบเสมือนหยดน้ำ
ปู่ย่าตายาย
หยดหนึ่งที่หยดลงบนผืนทราย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ไม่นานก็หายไปเหือดหายไป
เจ้ากรรมนายเวร
ชีวิตของคนเราก็เช่นกันเกิดมาแล้วก็ตายไป
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ตายไปก็เกิดมาอีก วนเวียนเช่นนี้ตามกรรมของตัวเองที่กระทำก็
และทั้งกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
ข้อคิดในวันนี้ก็อยากจะฝากไว้
สิ้นกาลนานเทอญ
เป็นหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านสอนพุทธศาสนิกชน ให้นำความไม่ประมาท มาเป็นเครื่องประคับประคองชีวิตของเรา ให้อยู่รอดปลอดภัยให้มีคุณค่าได้ คำว่าไม่ประมาทก็คือว่าไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในร่างกายไม่ประมาทในวัย ในอายุไขของเราเอง หลายคนหลายท่านอาจจะหลงระเริงในชีวิตในร่างกายคิดว่าร่างกายเป็นสิ่งถาวร มั่นคงเป็นร่างกายของเราแต่ไม่ใช่ ร่างกายของเรานั้นอยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ย่อยสลายจากกันไป ตามธรรมชาติ สิ่งสำคัญนั้นการที่ไม่ประมาทในร่างกายไม่ประมาทในชีวิตเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะรู้จักคุณค่าของชีวิต รู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาแล้วเราต้องหา สาระแก่นสารในชีวิตของเราให้ได้ใช้ชีวิตของเราให้มีคุณค่ามีคุณค่าแก่ตนเอง มีคุณค่าแก่คนรอบข้างมีคุณค่าแก่สังคมแก่โลกที่เราอาศัยอยู่ ชีวิตของเราก็จะมีประโยชน์ร่างกายของเราก็จะมีประโยชน์ บางครั้งบางคราวเราอาจจะ ผันแปรไปกับ สิ่งแวดล้อมต่างๆตัวแปรเปลี่ยนต่างๆทำให้ชีวิตของเรา หยุดชะงักหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เป็นเรื่องธรรมดาของโลกความดีคู่กับความไม่ดี ความรักคู่กับความเกลียดเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว ฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราได้รับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราก็ควรจะใช้ปัญญาพิจารณา ตามเหตุตามปัจจัยที่เราเข้าใจกัน การ มีประเด็นหนึ่ง ความประมาทในกรรมหลายคนหลายท่านอาจจะเข้าใจแล้วหลายคนหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ขอเสริมในที่นี้ว่าการประมาทในกรรมก็คือการประมาทในการกระทำของตนเอง บางคนนั้นหลงระเริงในอำนาจบารมีความยิ่งใหญ่ตำแหน่งใหญ่โตที่เข้ามา มีในตัวตน ก็เกิดการบังคับเบียดเบียนกัน นี้ชื่อว่าเป็นความประมาทในชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เราเกิดมาบนโลกนี้ ความสุขคือกำไร ความทุกข์นั้นเป็นสิ่งบั่นทอนชีวิตจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างไร เราต้องหาวิธีหาความสุขให้ชีวิตให้ร่างกายของเรานี้ อยู่ให้ได้อยู่ให้มีความสบายมากที่สุด เพราะว่าเราเกิดมาเราก็ต้องพบกับความทุกข์อยู่แล้วพบกับความลำบากอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือหาความสุขหาความสบายใจ ให้เกิดมีให้ตนให้ได้ ให้เกิดมีแก่ตนเองให้ได้ นี้ชีวิตของเราก็จะ ไม่เศร้าหมอง นี่ก็ขอฝากไว้ว่า ธรรมะก็คืออัปปมาทธรรม เป็นธรรมะประการสำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ฝากไว้ให้พุทธศาสนิกชนในวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระองค์ ให้นำมาประคับประคองชีวิตของเราอันน้อยนิดนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ และในท้ายที่สุดนี้ก็ ขออวยพรให้คณะญาติโยม ที่ได้ร่วมกับ ร้าน อาหารบ้านอาหารไทย ที่ได้ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจด้วยกุศลและเจตนาอันดีอันบริสุทธิ์ในวันนี้ ได้มาบำเพ็ญบุญ ถวายสังฆทาน